ของสหรัฐอเมริกากำลังจะเปลี่ยนท่าที ก่อนหน้านี้นะครับท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดน เริ่มลอยแพหลังจากที่มีขีปนาวุธนะครับไปถล่มลงประเทศโปแลนด์นะครับซึ่งรัสเซียก็ปฏิเสธว่าเป็นขีปนาวุธของรัสเซียแต่พอไปดูที่เกิดเหตุขีปนาวุธ เป็นของรัสเซียจริงแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะเส้นทางหรือวิธีการยิงกลับมาจากยูเครน ก่อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับ วันนี้นะฮะมาอยู่นอกสตูดิโอกันวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์การต่างประเทศ หลังการประชุมเอเปกแล้วเสร็จนะฮะสถานการณ์การต่างประเทศยังคงคุกรุ่นน่าจับตามองครับ นั่งไม่ติดเลยทีเดียวฮะกาเมลาแฮร์ริสนะครับประชุมฉุกเฉินห้าชาติมหาอำนาจหลังเกาหลีเหนือยิงนะครับ ไอ ซี บี เอ็ม พิสัยไกลสามารถโจมตีได้ไกล ถึงสหรัฐอเมริกา ถึงบริเวณเมสเวดิฟนะครับเชื่อวอชิงตันทิ้งยูเครนไม่เร็วก็ช้าเหมือนที่เคยทำมาในอดีต <coughs> สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาฮะกาเมลาแฮร์ริสประชุมฉุกเฉินร่วมกับผู้นำมหาอำนาจ ได้แก่นะครับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียนะครับนิวซีแลนด์และแคนาดาที่กรุงเทพมหานครหลังเปียงยางยิงทดสอบมิสไซล์ข้ามทวีปที่มีพิสัยทำการถึงดินแดนแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกา พร้อมตระแหนงประนามอย่างเร่งด่วน ชี้นะฮะละเมิดมติสหประชาชาตินับไม่ถ้วนสั่นคลอนเสถียรภาพร้ายแรง ด้านอดีตรองประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับยืนยันไม่เร็วนี้ในเร็วๆนี้นะครับอเมริกันจะเบื่อ และทิ้งยูเครนเหมือนที่เคยทำมา กับประชาชนอเมริกัน จะตาสว่างและจะหันไปหาความจริงท่ามกลางวิกฤต เศรษฐกิจถดถอยและสินค้าราคาแพงนะครับแต่งบมหาศาลกลับเอื้อนะครับอุตสาหกรรมทางการทหารส่งไปยังยูเครนซึ่งเรื่องนี้ก็คงชัดขึ้นเรื่อยๆสหรัฐอเมริกาใช้สงครามตัวแทนสุดท้ายก็ทิ้ง ยกตัวอย่างล่าสุดก็อัฟกานิสถานเป็นต้นในขณะที่โกลาหลนะฮะทวิตเตอร์ปรากฏว่าสั่งปิดออฟฟิศทั้งหมด วันจันทร์นี้นะครับหลังคนแห่ลาออกนั้นไม่หยุดไม่สนคำขาดลีออนมัสอดีตลูกจ้าง SpaceX ฟ้องละเมิด กฎหมายแรงงานของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่า Twitter ยังป่วนไม่หยุด พนักงานร่วมร้อยคนแห่กันลาออกไม่หยุดนะไม่สนใจคำขาดของเจ้าของคนใหม่ลีออน มัสนะครับที่เลือกระหว่างต้องทำงานหนักหามรุ่มหามค่ำหรือลาออก สำนักงาน Twitter สั่งปิดไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพบอดีตพนักงานบริษัท SpaceX นะครับโดนไล่ออกจำนวนเก้าคน หลังทำจดหมายเวียนเปิดผนึกวิจารณ์พฤติกรรมของลีออน มัสนะครับในขณะที่จีน กับอินเดียนะครับเปลี่ยนจุดยืนเรื่องสงคราม ยูเครนแล้วหรือนะครับจึงปล่อยผ่านคำแถลงซัมมิต จี ยี่สิบ นะครับที่มีเนื้อหาวิจารณ์รัสเซียนะครับอย่างแรง นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คิดว่าจีนและอินเดียมีการเปลี่ยนจุดยืนเรื่องของสงครามยูเครน ถึงแม้พวกเขาจะปล่อยผ่านคำแถลงที่มีน้ำเสียงต่อต้านมอสโกซัมมิตนะครับของซัมมิต กลุ่ม จี ยี่สิบ ที่กรุงบาหลีนะครับ อินโดนีเซีย นูดา ดัวนะครับและจีน ซึ่งหลายๆเดือนที่ผ่านมาท่าทีปฏิเสธไม่ยอมประณามรัสเซียที่ก่อสงครามในยูเครนมาโดยตลอดกลับไม่ได้ยืนขวางการประชุมซัมมิต จี ยี่สิบ ที่บาหลีในถ้อยแถลงตอนปิดการประชุมซึ่งมือมีเนื้อหา วิพากษ์วิจารณ์มอสโกอย่างรุนแรงในขณะที่มีการทำเซอร์ไพรส์นะครับผู้นำคิมจองอึน เปิดตัวลูกสาวนะครับครั้งแรกควงไปชมการทดสอบยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่นะครับสุดของเกาหลีเหนือ คิมจองอึนนะครับผู้นำเกาหลีเหนือเผยโฉมลูกสาวของเขาต่อโลกนะครับเป็นครั้งแรกในภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นพ่อลูกคู่นี้อยู่ด้วยกัน นะครับขณะที่โสมแดงทำการยิงทดสอบขีปนาวุธแบบทิ้งตัว ซึ่งสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์รุ่นใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับสำนักข่าว ซี เค ซี เอ็น เอ ของทางการเกาหลีเหนือนะครับซึ่งเป็นการยืนยันข่าวของฝ่ายตะวันตกที่ว่าโสมแดง สอบ ทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับโดย เค ซี เอ็น เอ ระบุว่าขีปนาวุธทิ้งตัวข้ามทวีปนะครับรุ่นฮาวาซองสิบเจ็ดที่มีการยิงสามารถข้ามทวีปได้เลย อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเป็นภาพหลอนนะเกิดขึ้นฝูงแกะเดินวนตามกันต่อเนื่องสิบสองวัน จนกระทั่งถึงวันที่มีการรายงานข่าว เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในแผ่นดินจีนเมื่อกล้องวงจรปิดในฟาร์มแกะแห่งหนึ่งในเขตมองโกเลียนะครับ ได้ทำการบันทึกภาพฝูงแกะในคอกเดินตามกันวนเป็นวงกลมนะครับต่อเนื่องกันเป็นสองสัปดาห์จนกระทั่งถึงตอนนี้ และดูเหมือนจะไม่มีคำอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับซึ่งภาพวิดีโอก็เผยแพร่ฝูงแกะเดินวนเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ขณะที่แกะตัวอื่นยืนมองอยู่บริเวณวงนอกพยายามนิ่ง และอยู่กลางวง ถึงจะแม้ระบุว่าพวกแกะน่าจะสุขภาพแข็งแรงดีแต่ไม่แน่ชัดว่ามันจะหยุดกินอาหารหรือดื่มน้ำบ้างหรือไม่ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณยายนั่งดูนะครับ หนังมาเวลมาราธอนเพื่อจะได้คุยกับหลานนั้นรู้เรื่อง คลิปนี้กำลังเป็นไวรัลนะครับ ขออภัยฮะเป็นไวรัลที่น่ารักมากๆบนแอปพลิเคชัน TikTok นะครับเมื่อคุณยายคนหนึ่งถูกแอบถ่ายภาพขณะกำลังนั่งชม ภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่ Marvel Studio นะครับแบบต่อเนื่องให้ครบทุกเรื่องแบบไม่มีการหยุดพัก เพื่อที่จะคุยนะฮะกับหลานรู้เรื่องเท่านั้นเองฮะก็เป็นความน่ารักที่เกิดขึ้น ในขณะที่ผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพนะครับถูกตัดสินจำคุก สิบเอ็ด ปีในความผิดฐานฉ้อโกงนะครับอลิซาเบธโฮมผู้ก่อตั้งบริษัท สตาร์ทอัพ ลวงโลกนะครับ ชื่อเท รานอสนะครับถูกศาลจำคุก สิบเอ็ด ปี หรือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เดือนนะครับจากความผิดฐานฉ้อโกง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็ปรากฏว่าเครื่องบินชน นะครับรถดับเพลิงสยองกลางรันเวย์เปรูไฟท่วมตอนนี้ก็มีคนเสียชีวิตไปถึงสองราย เครื่องบินโดยสารนะครับการบินลาแตมของเปรูชนกับรถดับเพลิงที่กำลังวิ่งอยู่บนรันเวย์ส่งผลทำให้สองนักดับเพลิงเสียชีวิตทันทีได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย ขณะที่ตัวเครื่องบินฮะลุกไฟลุกลามจนเกิดความเสียหายเกิดขึ้น นะครับมือปริศนาฮะฉายข้อความประนามลีออนมัสนะครับบนผนังสำนักงานใหญ่ของ Twitter ความวุ่นวายใน Twitter น่าจะยังไม่จบง่ายๆล่าสุดมีบุคคลนิรนาม ฉายข้อความโจมตีลีออนมัสบนผนังของสำนักงานใหญ่ของ Twitter ในขณะที่สหรัฐอเมริกาอาจจะมีการปรับท่าทีในการหนุนยูเครน สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐอเมริกาอ้างรายงานความมั่นคงในรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา สามคนระบุว่า เกิดกระแส กังวลในรัฐบาลนะครับ จำนวนอาวุธส่วนเกินที่อยู่ในคลังเริ่มลดน้อยลงไปทุกขณะและอาจจะเปลี่ยนท่าทีในการสนับสนุนยูเครน ในขณะที่ ยู เอ็น เสนอกองทุนช่วยเหลือภัยอากาศ นะครับฟรานชิมเมอร์แมนรองประธานคณะกรรมการยุโรปด้านสิ่งแวดล้อม เผยข้อเสนอในนามของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ในการจัดตั้งกองทุนพิเศษ นะครับในขณะนิวยอร์กก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน สิบเอ็ด เขต พายุหิมะถล่มท่วมสูง สี่ ฟุต นะฮะนับแล้วก็ปรากฏว่ามีคนตาย สอง ศพ ภาคตะวันตกของนิวยอร์กกำลังเผชิญกับพายุหิมะที่รุนแรง จนผู้ว่าการรัฐต้องประกาศสภาวะฉุกเฉินในหลายเขตในเมืองบัฟฟาโลและเมืองโดยรอบที่มีหิมะนั้นปรากฏว่าท่วมสูงขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์หากนำมาวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับ ในฝั่งสหภาพยุโรปอากาศเริ่มหนาวหนาวไม่ใช่หนาวธรรมดาหิมะตกหนาวจัดมีพายุเข้า นะครับสิ่งที่ตามมาคืออัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น อากาศที่หนาวจัดทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นราคาแก๊สนั้นพุ่งสูงขึ้น รวมทั้งราคาค่าไฟฟ้าก็สูงขึ้น นะครับเป็นส่งผลหลักๆเลยส่งผลให้นักท่องเที่ยวแห่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยดีกว่าไปทุกข์ทรมานอยู่ในประเทศของตนเอง สถานการณ์ที่น่าสนใจไปมากกว่านี้เป็นเรื่องการประชุมเอเปกล่าสุดที่ปรากฏว่ามีการประณามการยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ของเกาหลีเหนือเพราะสหรัฐอเมริกาเริ่มวิตกผวา ว่าอาจจะมีการยิงถึงสหรัฐอเมริกาเพราะอาวุธที่เขายิงชุดนี้เป็นพิสัยไกลสามารถยิงถึงสหรัฐอเมริกาได้เลยทีเดียว
เจาะลึกตอบทุกปมการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สำนักข่าววิหคนิวส์ จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง Afternoon Talk ที่ดูโอคูซีนา เมืองทองธานีและทางซูม พบกับดร.เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สิบ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา พบกับปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี หัวข้อจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ทางซูม และนัดพบกันที่ Afternoon Talk ที่ดูโอกุชิน่าเมืองทองธานี ประสบการณ์จริงของจริง ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีลงทะเบียนร่วมกิจกรรมท่านละ สองพัน บาท ร่วมลงทะเบียนที่ ไลน์ แอท วิหกนิวส์ รับเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้น ค่าสัมมนานำสมทบกองทุนมูลนิธิโฮลี่ เพื่อสนับสนุนสำนักข่าววิหคนิวส์
ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้ก็ยอมรับนะครับว่าท่าทีของสหรัฐอเมริกากำลังจะเปลี่ยนท่าที ก่อนหน้านี้นะครับท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดน เริ่มลอยแพหลังจากที่มีขีปนาวุธนะครับไปถล่มลงประเทศโปแลนด์นะครับซึ่งรัสเซียก็ปฏิเสธว่าเป็นขีปนาวุธของรัสเซียแต่พอไปดูที่เกิดเหตุขีปนาวุธ เป็นของรัสเซียจริงแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะเส้นทางหรือวิธีการยิงกลับมาจากยูเครน ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครนก็บอกว่าเนี่ย นาโต้ต้องรีบลุกขึ้นมา ในขณะที่โจไบเดน พยายามขัดขวางฮะบอกว่าเรื่องของวิถีการยิงนั้นมันไม่ได้เกิดจากรัสเซีย นะครับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ ก็จะมีการเรียกประชุมด่วน นะครับ เพื่อที่จะหารือว่าจะเล่นงานยังไงรัสเซียซึ่งถ้ามีการหารือเปิดฉากเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามที่มีการลงมือเกิดขึ้น นะครับทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนต้องเบรกอย่างกระทันหัน นะครับสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ ฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบแต่ไปดูในเชิงปรากฏการณ์รัสเซียกำลังถอยร่น ออกจากยูเครนนะฮะก็ปล่อยให้ยูเครนอยู่กับความมืดมิดและความหนาวเหน็บ สถานการณ์โดยรวมถึงแม้ตอนนี้ราคาน้ำมันจะต่ำลงนะครับแต่หุ้นของสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสภาวะย่ำแย่ นักวิเคราะห์จำนวนมากประเมินว่าการเป็นอยู่ของสหรัฐอเมริกาจากประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังถดถอยและเข้าสู่ประเทศที่กำลังพัฒนา นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป